ทารกสะอึกบ่อยมีวิธีแก้ไงบ้าง ทั่วไปแล้วทารกจนถึงประมาณ 2-3 เดือน เราจะเจอว่าสะอึกบ่อยมาก การสะอึกของน้องอะค่ะบ่งบอกว่าน้องค่ะได้รับนมเวลาที่กินนมเข้าไปกระเพาะน้องเล็กเนาะนมที่กินเข้าไปปุ๊บนะคะ จะมีการทำให้กระเพาะขยาย พอกระเพาะขยายก็จะไปดันกระบังลมให้ยกตัวสูงขึ้น มันก็เกิดการหดรัดตัวก็เลยเกิดการสะอึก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 เกิดขึ้นนะคะเนาะวิธี basic เบื้องต้นพื้นฐานที่จะดูแลแล้วก็ช่วยน้องคือจับลูกเรอ กินนมไปจับเรอเป็นช่วงๆกินเต้านี้เสร็จจับเรอนะคะ10-15 นาทีแล้วก็สลับมากินอีกเต้าหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราหาจับลูกเรอโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะหายภายในประมาณ 10-15 นาทีเขาก็จะหายแล้วเขาจะเป็นอยู่ไม่นาน การสะอึกมีทั้งสะอึกแบบปกติกับผิดปกติ ถ้าสมมุติว่าสะอึกปกติเนี่ยสามารถเจอได้ว่าสะอึกได้ในบ่อยครั้งใน 1 วันนะคะ สามารถเจอว่าสะอึกได้แบบหลายครั้งใน 1 วัน แต่จะเป็นแป๊บเดียวแล้วก็หายไป หลังจากที่หายไปเสร็จปุ๊บกินนมกินอะไรได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้งอแงไม่ได้ท้องอืดไม่ได้อาเจียน อันนี้ก็คือปกติ 2-3 เดือนถึงจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าลูกของเราอะค่ะคือสะอึกแล้วสะอึกนานมากเป็นชั่วโมงทำยังไงก็ไม่หยุดเลย หลังจากที่หายจากสะอึกนั้นก็ร้องไห้งอแง ท้องอืดไม่ยอมกินนม อันนี้อาจจะคิดถึงนะคะโรคลำไส้ต่างๆ อันนี้อาจจะต้องแบบพาน้องไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ